สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรการ อธิมาค่ะ จากวิทยาลัยการศึกษาผ่านระบบเครือข่าย จะมาแนะนำวิธีการเปิดปิดกระเป๋าข้อสอบและแนวปฏิบัติของกรรมการคุมสอบค่ะ คณะกรรมการดำเนินการสอบและแจ้งรหัสถ่ายภาพทางไลน์ส่วนตัว เพื่อยืนยันกระเป๋าข้อสอบตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ เมื่อกรรมการคุมสอบเดินทางมาถึงสนามสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำการถ่ายภาพกระเป๋าทั้งสามด้านค่ะ กรรมการคุมสอบนำกระดาษมาเขียนรหัสถ่ายภาพตามที่คณะกรรมการดำเนินการสอบแจ้งมาทางไลน์ส่วนตัว จะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษและเป็นตัวเลขนะคะ นำกระดาษที่เขียนมาเรียบร้อยแล้วนะคะทำการถ่ายภาพคู่กับกระเป๋าทั้งสามด้านค่ะ โดยเริ่มจากด้านบนนะคะ เราจะเริ่มจากด้านบนทางด้านนี้นะคะ ถ่ายคู่กับซิปค่ะ ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านที่สองค่ะ ถ่ายให้ติดกับกุญแจทองเหลืองทางด้านนี้นะคะ ส่วนด้านสุดท้ายค่ะ ถ่ายข้างล่างนี้นะคะ ให้คู่กับซิปค่ะ เมื่อถ่ายภาพทั้งสามภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งทั้งสามภาพไปที่ไลน์ส่วนตัวของคณะกรรมการดำเนินการสอบค่ะ ขั้นตอนต่อไปคณะกรรมการดำเนินการสอบจะโทรมาแจ้งรหัสเปิดกระเป๋าและรหัสกุญแจทองเหลืองค่ะ เมื่อได้รหัสมาแล้วนะคะ ให้หันกุญแจทองเหลืองโดยหันตัว ยู ไปทางด้านซ้ายมือ ให้ปลดล็อกรหัสหลักพันไปจนถึงหลักหน่วยนะคะ หมุนตัวเลขให้ตรงกับขีดสีแดงของกุญแจค่ะ เราจะเริ่มทำการหมุนรหัสนะคะ ใส่ทั้งสี่ตัวให้ตรงกับขีดสีแดงเลย ก็จะสามารถปลดล็อกได้นะคะ อีกอันนึงก็ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ หมุนทั้งสี่หลักให้ตรงกับขีดสีแดงเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเป็นรหัสบนกระเป๋าทั้งสามหลักนะคะ เริ่มจากหลักร้อยไปจนถึงหลักหน่วยนะคะ ทำการปลดล็อกรหัสได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสามารถทำการเปิดกระเป๋าได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่นิสิตทำการสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ จะนำซองข้อสอบใส่ลงไปในกระเป๋าค่ะ ทำการปิดกระเป๋านะคะ และนำซิปลงใส่หัวสลักค่ะ จากนั้นก็เคลียร์รหัสปัดเป็นเลขอะไรก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการล็อกนะคะ